ศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งที่มักจะเจอกันในการปลูกผักกินเองก็คือเรื่องหนอน แล้วหนอนพวกนี้ก็จะกินใบผักเราหมดเลย นั้นวิธีการป้องกันเนี่ยเราก็นับว่าได้ผลก็คือใช้มุ้งสีฟ้าเนี่ยมุ้งพลาสติก ศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งที่มักจะเจอกันในการปลูกผักกินเองในเมืองก็คือเรื่องหนอน หนอนเนี่ยมากินใบผัก ถามว่าหนอนเกิดจากอะไร หนอนก็เกิดจากพวกผีเสื้อมาไข่ แล้วผีเสื้อพวกนี้จะมาตอนกลางคืน ก็มาไข่ไว้ที่ใบผักเรา สักวันสองวันเนี่ยไข่นั้นจะฟักเป็นหนอน แล้วหนอนพวกนี้ก็จะกินใบผักเราหมดเลย นั้นวิธีการป้องกันเนี่ยนะฮะจริงๆ ก็มีการทำน้ำหมกน้ำแต่ว่าวิธีของผมที่ผมลองใช้อยู่แล้วก็นับว่าได้ผลก็คือใช้มุ้งสีฟ้าเนี่ยมุ้งพลาสติก ซึ่งหาซื้อได้ง่ายทั่วไปมุ้งอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เรามากันยุงนี่แหละ เราก็ในหลักการเนี่ยเราก็ครอบ นะ ครอบไปที่ผักเลย นะ ครอบไปที่ผักให้มิดแล้วก็ไม่ต้องออกเลยนะกลางวันกลางคืนไม่ต้องไปปลดออก แดดมาก็รดน้ำไปก็ให้มันผ่านมุ้งลงไปเลย นะฮะเดี๋ยวจะให้ไปฉายดูในกระบะปลูกผักเลย ซึ่งผมจะทำเป็นรูปสวยแหละและเป็นกระบะก็เป็นภาชนะปลูกชนิดหนึ่งจะได้เอาเป็นแบบอย่างที่ไปใช้กันนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราป้องกันหอยทากและป้องกันหนอนได้เราก็สามารถที่จะปลูกผักกินเองได้ถ้าเราได้ดินดีๆแบบที่สอนให้เนี่ยนะไปแค่นี้นะเราก็ได้ระดับหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เป็นกระบะปลูกผักพร้อมด้วยมุ้งนะครับซึ่งกระบะปลูกผักก็เป็นภาชนะที่สำหรับใส่ดินปลูกโดยที่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องเอาอิฐเอาอะไรมากั้นไม่ให้ดินล้มแต่ว่าไอ้กระบะปลูกผักเนี่ยก็ผู้ผลิตจำหน่ายก็บอกว่าสามารถใช้ได้ตั้ง4 ปีถึง5 ปีแล้วก็มาถึงเนี่ยปลูกบนอะไรก็ได้บนดินอะไรก็ได้บนพื้นคอนกรีตก็ได้แล้วก็ไม่ต้องไปเจาะรูหรอกเพราะมันซึมน้ำหมดแต่ว่าเราก็เสริมเติมทำมุ้งสีฟ้าเนี่ยนะฮะมุ้งพลาสติกเนี่ยคลุมอีกทีนึงแล้วก็มีตัวล็อกข้างๆขอบของกระบะซึ่งผีเสื้อเนี่ยก็จะเข้าไม่ได้เพราะว่าเราไม่เปิดเลยเราปิดไว้ตลอด24ทั้งวันทั้งคืนเลยแล้วเวลารดน้ำเนี่ยก็ผ่านลงไปเลยน้ำก็จะกระจายแล้วผักก็จะงามเนี่ยอันนี้ในกระบะนี้เราปลูกผักตั้งหลายอย่างนะครับแล้วเวลาล็อกมันนอกจากจะป้องกันไม่ให้ผีเสื้อเข้าไปไข่ได้แล้วก็ยังป้องกันไม่ให้หอยทากนี่ที่จะเข้าไปได้เท่าที่เราทดสอบดูแล้วก็ยังไม่เจอหอยทากจะแอบเข้าไปกินในผักเลยนะฮะ